ว่ะมันติดต้นไม้ อุ้ยไอ้ อุ้ย damage 375ตุ้ม <laughs> ตุ้ม ไส้แตกพี่บอกเลยไส้แตกเอเดนนี่มาเด้มาเด้ เออ เออ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่
Light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาผจญภัยนะครับจับแรดกันท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับพี่นะครับได้ทำการตกลงกับน้องเอเดนนะครับว่าเราสองคนนะครับจะทำการจับแรดนะครับมาคนละตัวเนาะแล้วพี่ก็จะมาใช้แรดนะครับในการสู้กันนะครับกับน้องเอเดนนะ <laughs> มาดูกันนะครับว่าเราสองคนจะสู้กันยังไงฮะก็เราจะจับนะครับแรดตัวที่เลเวลตันนะครับย้ำอีกทีนะครับก็คือเลเวลตันหลังจับให้เลเวลมันเกิน600นะครับเลเวลมันจะได้ตันที่600นะครับแล้วเราก็จะเอาเลเวลเนี้ยมาสู้กันนะครับโดยที่ไม่ต้องอัพ status นะเอาละครับท่านผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอเดนพร้อมไหม
พร้อม
โอเคท่านผู้ชมไป เอามาเลย หลังจับต้องเกิน600มา ไปท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมไปตามหาแรดกัน วันนี้พี่จะใช้แรดของพี่สังหารน้องเอเดน <laughs> มาดูกันว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับระหว่างแรดพี่กับแรดน้องเอเดนเนาะ เดี๋ยวว่างๆมาจับชาลีไปสู้บ้างดีกว่าท่านผู้ชม ตัวนี้เวล120นะครับไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชม มันจะต้องเลเวลประมาณ400ขึ้นไปนะถึงจะดีนะครับ ไปฮะ
ตามหัวไททันเลย
<laughs> เดี๋ยวหาก่อน เจอกันเอเดน
วิ่งขึ้นไป700
เจอยังเจอยัง เอาละครับ
ถ้าสลบ
เอ้ยน้องเจอ
ยากิ
ตกใจนึกว่าน้องเขาเจอแล้วปะโท หาก่อนหาก่อน
โคตรเยอะแหลกโคตรเยอะ เลเวลไม่ถึง
เวลาจะ ใช่เวลาจะจับหายากอยู่ เฮ้ยตัวนี้ต้องใช่แล้วแหละท่านผู้ชมโอ้150ยังน้อยไปอยู่ท่านผู้ชม
หลุด
เรียบร้อยเกมหลุดไป1คนฮะ <laughs> ของเรายังเหลืออยู่ท่านผู้ชมเฮ้ยตรงนี้เยอะท่านผู้ชม แล้วเราคีบได้ด้วยโอ้ย2ตัว180ครับ105โอ้โห แรดเพียบเลเวลไม่ถึงเกินไป ยืนกันหน้าสลอนเลย อุ้ยเกิดอุ้ยฝั่งพี่เกิดเยอะอยู่ เอาละครับโอ้โหเวล15ก็มี255โอ้โหเวล15ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวนะนี่มันโหมดบูตอนจริงฮะ <laughs> โหมดบูตอนยังเวล15ครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ โอ้โห45นึกว่า450เกือบไปแล้วเอเดน เกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยบ้านใครเนี่ยท่านผู้ชม อ๋อบ้านก๊อต ว้าว บ้านผู้เล่นในเซิร์ฟนะครับบ้านก๊อตนะครับโอ้โหกีก้าเต็มบ้านเลยท่านผู้ชม <laughs> กีก้าเต็มบ้านเลยครับท่านผู้ชมครับ
ตอนหาหาไม่เจอเลย
<laughs> เอเดนบอกตอนหาหาไม่เจอ ตอนไม่หานี่ลืม
150
150เจอไม่ได้ต่างกับพี่เลย เฮ้ยแต่พี่มั่นใจว่าพี่ต้องเจอ เฮ้ย
330
เกินไหม คิดว่าเกินไหมถ้าจับ
ไม่เกิน
น่า
ไม่ถึงที่
จะใกล้ๆเคียงพอดีเลยนะ แต่
ต้อง390อ่ะ
โอเค390นะครับน้องบอกตอนนี้เจอเวล30เองท่านผู้ชม นี่แหละครับเสน่ห์ของเซิร์ฟออนไลน์นะมันมีอะไรให้เราทำหลากหลายเนาะ และเจอโคตรเยอะท่านผู้ชมโอ้โหเวล30อย่างวะ
50
ใครจะเจอก่อนฮะดูกัน
50
ถ้า
150ทั้งนั้น
150เดี๋ยวพี่จะฆ่าให้หมดบางเลยคอยดู <laughs> ให้มันเกิดใหม่ เฮ้ยเจอแล้ว405เอเดน เอาละครับท่านผู้ชม เจอแล้ว
เจอเลย
เดี๋ยวพี่ช่วยหาเดี๋ยวพี่ช่วยหา เอาละท่านผู้ชมเราหิ้วไปก่อนเลยฮะ1ตัว30ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวพี่จะยิงให้ค่าสลบมันไอ้นี่ก่อน ยิงก่อนเอาไปยิงก่อนท่านผู้ชม เอาไปยิงก่อน
10
หาที่ยิงปลอดภัยปลอดภัยก่อนเดี๋ยวหมากัด ยอดเขา
ไอ้ตรงแม่งตรงแลนน้ำแข็งตรงเนี้ยถ้าไม่ใช่ PVP ผมสร้างบ้านเลย
<laughs> เฮ้ยพี่เจออีกตัวว่ะ270ว่ะเอเดน โอเค น้องเลาะหาไปก่อนหาไปก่อนเดี๋ยวช่วยหาเดี๋ยวช่วยหา แต่ไม่อยากช่วยหรอก
400
เอ้ยเจอแล้ว
135
อ้าวน้องเขาเจอแล้วครับท่านผู้ชม ของเรา405นะครับของน้องเอเดน435นะครับมาสิเอเดน ของพี่ตัวผู้น่าจะ damage แรงอยู่
จอบไปจับบนปล่องภูเขาไฟเนี่ย
ของหนูตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้มั้ง
นี่หลับแล้ว โอ้โหเลเวล607 <laughs> โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่า status ของเราจะ bug ไหมนะครับท่านผู้ชม ลองเช็คดู ชึบ ฟืบเข้ามาที่โดโดเด็กนะครับมาดูค่าพลังกัน ค่าพลังนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวปกตินะครับ damage จะอยู่ที่390นะครับเลือดอยู่ที่ 6,300 เนาะถ้าพี่ status มากกว่านี้ก็แปลว่าเราได้ bug นะ โอ้โหเลือดน้อยมากท่านผู้ชม อ๋อ350เลย damage แล้ว ไม่ bug หรอ โอ้โหเลือดก็ไม่ bug damage ก็ไม่ bug ท่านผู้ชม จบแล้ว
เลือดเท่าไหร่โอ้ เลือด300
ฮะ
เลือด300
อะไรเลือด300
แรดพี่
อะไรเลือด300เป็นไปไม่ได้
มันโดนตีเกือบตายอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าเลือดเหลือแค่300
ใช่พี่
โธ่
โอ้
หาไม่ เอาละครับท่านผู้ชมน้องเอเดนยังหาไม่ได้นะครับสรุปนะส่วนของเรานี่โอ้โห status ไม่ bug เลยอะ status น้อยกว่าปกติหลายหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือด damage เนาะ เดี๋ยวลองบินหาแถวนี้ก่อนเผื่อจะเจอตัวที่ดีกว่านะครับท่านผู้ชม
อุตส่าห์เช็คไปโคตรไกลอ่ะบนปล่องภูเขาไฟอ่ะ
แหม เอา <laughs> ตอนก่อนนั้นไม่ได้เช็คแน่เลย
ดูเดวิลไม่ได้เลือด
มา ฮึบโอ้โห105โอเคขอเก็บ amber ก่อน เฮ้ยได้มา4 amber อุ้ยแจ๋ว เอาละครับ
เฮ้ย
ท่านผู้ชมเดิน
กำลังจะไปเก็บด้วย
เราต้องหาตัวใหม่นะครับ สวบ หาตัวใหม่ก่อน ไม่ไหว ปึ๊บ330โอ้โหเวล330นะครับแต่เลือดเยอะกว่าตัวที่พี่จับอีกนะเลือด 6,000 นะ ตัวนี้นะ เลือดดีมากนะครับเลือด 6,000 เลยนะ นี่ ของพี่ตัวผู้เลือดเด้งมา 8,600 โอ้โห ของเอเดนน่าจะเลือดเยอะกว่าชัวร์ 100% เอาแล้วท่านผู้ชมนี่ เลเวลตันนะครับเลือดอยู่ที่ 8,600 นะ damage อยู่ที่ 513ท่านผู้ชม เป็นไงล่ะ มับ มับมับโอ้ย stamina โอเคอยู่เอเดนเจอกันน้อง <laughs>
นะ
เฮ้ยท่านผู้ชมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ stamina พันกว่านะครับน้องๆ ใส่สร้อยด้วยใส่สร้อย เอเดนมี
หาเรื่องให้หนู
หนูมีสร้อย stamina ปะ สร้อยที่เป็นปลอกหนามอะ
ไม่มีพี่
โอเคสร้อยทองมีติดตัวไหม
มีเต็มเลย
โอเค จัดไปนั้นเรามาใส่สร้อยทองบวกกันเลย น้องเพ่ โอ้โหกินช้าซะเหลือเกินท่านผู้ชม เอาละครับตอนนี้ก็รอแค่ไอ้เจ้าตัวนี้ตื่นนะกิน3ก้อนเหมือนกันเลย กิน kibble เปลืองมากของน้องเอเดนเขาตัวเมียนะครับ ของเราตัวผู้ มาดูกันว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับระหว่างเจ้าแรดของพี่นะตัวนี้นะ ทำสีได้ไหมมีสีเหลือปะเดี๋ยวพี่เช็คก่อน เราแอบเอาสีติดตัวมาบ้างไหม ขอทำสีหน่อยทำสีหน่อย เดี๋ยวไม่โหด ผงแอมน่าจะมีนะพี่ว่าเอ้า ไม่น่าจะแล้วท่านผู้ชมไม่มีว่ะ <laughs> ไม่ได้พกผงแอมมา โอ้น่าเสียดาย โอ้โหน่าเสียดายท่านผู้ชมเราไม่ได้พกผงแอมมาเลยอะ
ปลาลีมันปลาขี้ใส่ผม
เอ้า ไปทำอะไรมันเอ่ย
จะฆ่ามันเอาเนื้อ
<laughs> จะฆ่ามันเอาเนื้อโดนตีไปแล้วอีเดนเอ้ย ไหนอยู่ไหนพี่จัดการเอง อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ย
เอาละครับท่านผู้ชม
ว่า ตาย
หาอยู่ไหนตายแล้วเอเดนบอกตายแล้ว โอเคท่านผู้ชมระหว่างรอน้องเอเดนนะครับเราหาเรื่องอะไร ป่วงๆทำดีกว่า นี่ อี ปาระเบิดใส่เลย ย่า ตุ้มตุ้มโอ้โห ไอ้ช้างน้อย ตุ้ม มาดินวงนวงนวง ตุ้ม ตุ้มเป็นไงเล่านี่ปาระเบิดใส่เลย ปาระเบิดไปแล้วอุ้ยโอ้โหโดนหน้าเรา ย่าหน่วงเวลาไว้แล้วปา เป็นไงเล่า เฮ้ยแรดเรามาช่วยแล้วนี่ เอาละหน่วง ตุ้ม อย่างมันนะครับท่านผู้ชม เฮ้อ ตุ้ม
ใช่
ตุ้ม โอ้ไปตายยากตายเย็นอยู่วะ นี่อ่ะ มาดิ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  นี่อ่ะโคตรอึดเลยว่ะ มาดิมาดิ เนี่ย โอ้โห ตัวมันแทบล้มนะผู้ชม เนี่ย นี่อ่ะระเบิดระเบิด ไอ้หนูหลบไป โอ้โห พี่บอกเลยว่าหน้าแตก แกตายไปซะ ตุ้ม เฮ้ยมันจะปีนมันจะปีนมันจะปีน เฮ้ย ว่าระเบิดไปแล้วโอ้โห ยะ เก็บมาเยอะพี่เก็บมาเยอะ โอ้ยระเบิดระเบิด เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ยะ นี่โคตรอึด เหลือ2ลูกสุดท้ายแล้ว โอ้โหเคยไม่ตายต้องเจอแรดพี่สังหารแล้วไอ้หนูขอขึ้นหน่อยได้ไหม หืน ติดเครื่องแล้ว ปังโอ้โหใส่แตก ปัง เห็นถึงความแรงไหมน้อง เอเดนไหวเปล่า เป็นไงท่านผู้ชมยังโหด
เกือบได้แล้วพี่ว่า
ป่าฮ่ามาดิใส่ต้อยเลยใส่ต้อยเลย ใส่ต้อยไปสนามรบเลย ขโมย แครอทแรดมากินก่อนท่านผู้ชม ไปทุ่งหญ้าของเราครับท่านผู้ชมมาเลย เฮ้ย เอาคีบไม่ติด ใส่ต้อยก่อนกินก่อนมาท่านผู้ชมศึกเดือดๆกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะครับระหว่างน้องเอเดนกับพี่นะครับท่านผู้ชมมาเอาละเดี๋ยวพี่เจ้าน้องจากของพี่มาจอดตรงนี้ เซิร์ฟท่านผู้ชมกลางทุ่งโล่งเลยนี่ปลอดภัย มาน้องเอเดนเดี๋ยวพี่อันเคมก่อน เปิบเอาละ น้องเอเดนกดหนูกดออกเผาได้เลย เอาละท่านผู้ชมตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับนี่วันนี้ อันเคมให้เรียบร้อย มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะสู้มาถ่ายรูปหน้าปกก่อนมา <laughs> มาถ่ายรูปหน้าปกก่อนท่านผู้ชม บอกเลยเดี๋ยวเราจะสู้กันตรงนี้นะครับในทุ่งนี้เลย มาเดี๋ยวรอน้องเอเดนมาเพื่อมาถ่ายรูปหน้าปกกันนะครับ พี่ลืมบอกพี่ไม่ได้ส่ง status หลังจับด้วยนี่จะได้เป็นการไม่โกงกันนี่ โอ้โหไอกองปี้โอ้โหควิดกระเด็น มาถ่ายรูปก่อน อยู่ไหนวะมาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย เอาแบบหันหน้าหากันดีกว่ามาหันหน้าหากัน น้องเดินขึ้นมาหน่อยเดินขึ้นมาหน่อย เดินขึ้นมาหน่อย มาหันหน้าหากัน
ผมเวลไม่ ดี
ฮะ ไม่เป็นไรเวล
ได้ซับ
สามเวล up ไปเลย ถ้ามันให้ up ไปเลยสามเวลมา เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนทำหน้าปกก่อน โอ้นอนดิ้นเลยตกใจปะโถนึกว่าตาย <laughs> อยู่ดีก็นอนดิ้นลงไปครับท่านผู้ชมปะโถ โอเคมาหันหน้าเข้าหากันโอเคนี่ประมาณนี้สวย ถ่ายรูปกันท่านผู้ชม พี่ขอถ่ายรูปไปทำภาพหน้าปกก่อน นี่ โคตรตึง ลองไปฝั่งนี้บ้างดิท่านผู้ชมเฮ้ยสวยภาพสวยภาพสวยภาพสวย ภาพสวยอยู่ภาพสวยอยู่ นี่เอางาไขว้กันด้วยโถตึงจัด โหดจัดโหดจริง
โอ้มุมนี้โคตรสวยเลย
อย่างเท่มาเซเอเดนเรามันต้องเจอกันแบบนี้แหละเดี๋ยวพี่จะจับสัตว์นะครับไดโนเสาร์นะสไตล์นี้นะครับมาสู้กันนะครับกับน้องเอเดนนะ หลาย EP น่าจะมันอยู่ท่านผู้ชมเอาละเอเดนมาคนละฝั่งเลยพร้อมยัง
อ๋อ
ฮ่าพร้อม เดี๋ยวตั้งชื่อหนูตั้งชื่อด้วย มันจะได้มองไม่เห็นชื่อกันมา เอาละครับตั้งชื่อปิดก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องเขาเห็นชื่อนะครับ ตั้งชื่อมั่วๆมา จะได้ไม่ต้องเห็นเลือดเรานะครับเราจะให้ไม่ให้เห็นเลือดกันนะครับ มาเพราะเราจะสู้กันจนกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะพลาดพลั้งนะครับถึงแก่ความตายกันเลยทีเดียวพร้อมยัง
เดี๋ยวตั้งชื่อก่อน
<laughs> เอาละครับท่านผู้ชมชอบฝั่งไหนก็เชียร์ได้เลย มาด้วยความมั่นใจ
ต้องชนะ
<laughs> มา
ครับ
จากเผ่าเดียวกันกลายมาเป็นคู่แข่งละ1 2 3เริ่ม มา
กิโลเอาไหม
ใจแตกพี่บอกเลยใจแตกเอเดน เอาแล้วตามตูดนี่อ่ะ
ไปโดน ดู
เอ้ยมาเด้มาเด้เออเออเออเอ้ย เออ เออสิบหายแล้วท่านผู้ชมวิ่งเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ยสลัด นี่แน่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 เป็นไงเราวิ่งต่อวิ่งต่อท่านผู้ชม <laughs> อุ้ยโดนไปตูด อุ้ยโดนเจ็บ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  ตายไปซะเอ้ย เอ้ยอุ้ยเครื่องดับเครื่องดับ เอ้ย
แรงเลย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยท่านผู้ชมจะผ่ายแล้วจะตาย ไปแล้วจ้าวิ่งมาเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ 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 เออจังหวะนี้แหละ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราจะสาหัสกว่าครับท่านผู้ชม มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เอ้ยเอ้ย
เอาไม่โดน
เอ้ยเอ้ยเอาเสร็จเออเออเออ เออ ชิบหายแล้ว
ผมยังรอดเลย
เอ้ยตายแล้วกูตาย เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อย
ได้ไปแล้ว
แบตหมดท่านผู้ชม วิ่งชาร์จเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เวรแล้วเข้ามาแล้วอ้าว อ้าว แปลว่า stamina หมดเฮ้ยท่านผู้ชม
กลางทาง
<laughs> ชิบหายแล้วเอ้ยกินเร็วๆดิ กินเร็วๆดิ กินดิ
โอ้เต็มแล้วไปแล้ว
เอ้ยชิบหายแล้ว เอ้ยท่านผู้ชม บ้าเอ้ย โอ้ยท่านผู้ชมโอ้โห ก็เอาเป็นว่าเราแพ้โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหไส้แตกเลยท่านผู้ชมโอ้นอนกิ้งอีกนอนกิ้งอีกนอนกิ้งอีกเอ้ยไอ้บ้านี่โอ้โห โอ้โหก็เป็นว่าพี่แพ้น้องเอเดนไปนะครับโอ้โห เสียใจ โอ้เสียใจ เอาละครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ควิด ไส้แตกเลยมันควิดมดนะครับแต่โดนเราเอาละครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับพี่นะครับก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้น้องเอเดนโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเสียใจก่อนกดเสียใจอ้อ โอ้ยก็เอาละครับนะศึกมันๆนะครับก็นะเดี๋ยวพี่นะครับก็จะจับสัตว์นะครับมาสู้กับน้องเอเดนแบบนี้นะครับทุกๆวันเลยนี่ไงอีโกโนดอนหน้าตาแบบนี้ไงน้องเอเดน <laughs> นี่ไง
นี่เรา
เออใช่ตัวนี้แหละเอาละครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับพี่กับน้องเอเดนนะครับก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับว่าเราจะจับตัวอะไรมาสู้กันอีกนะ part นี้นะครับพี่กับน้องเอเดนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับอ้อสำคัญถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะโอเคครับ EP นี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อยเอเดน สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีครับ